สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง NaNine Channel อีกเช่นเคยเย่แล้วก็มาเจอกันใหม่แล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่งตื่น ค่ะวันนี้เราก็จะทำ vlog หรือ vlog นั่นเองนะคะ วันนี้เราจะทำ vlog ไปโรงเรียน1วันค่ะวันแรกนะคะ เป็นวันแรกเปิดเรียนค่ะทุกคนแต่ว่าหน้าคือแบบพร้อมเลยจ้า ดู สิวอะ บอกไม่ได้ค่ะ <coughs> เสียงไปแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่นะคะ โอ้โห เสียงไก่ขันมาเต็มเลยค่ะทุกคนค่ะเวลาตอนนี้เป็นเวลา 5:30นะคะ เมื่อกี้เปิดดูแล้ว แล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ ค่อยมาเจอกันใหม่นะคะทุกคน ไปละ ไปอาบน้ำก่อน บ๊ายบาย อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะทุกคน อาบน้ำเสร็จแล้วดูดิ อาบน้ำเสร็จแล้วดู ทุกคนก็คือแบบ ก็ให้ฟังใช่ไหม ก็คือปกติอาจจะใส่รู1รู2ตอนนี้มาใส่รู3แล้วจ้า แน่นไปหมด <laughs> แน่นไปหมดทั้งตัวเลยค่ะ และนี่นะคะเราก็จะมาแอดทานข้าวกันต่อค่ะ รู้สึกว่าจะ ริบแบบ ตาหายไปไงโอ้ยดูสิวอ่ะ กินข้าวค่ะ กินข้าวนะคะ กินข้าวเสร็จเราจะได้รีบแต่งหน้ากันค่ะ โอเคทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็ฉันได้กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จะบอกว่าอร่อยมากฝีมือคุณแม่อร่อย เลิศ10 10 10โอ้ยตายตาย10 10 10เลยค่ะ เราก็จะมาแต่งหน้ากันต่อนะคะทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เสร็จแล้วค่ะ ผมแบบน่ารักน่ามาน่ามากุ๊กกิ๊ก ทุกคนค่ะ ตอนนี้เรากำลังรอไอ้สลัญญาอยู่นะคะ ตอนนี้เรากำลังรอสลัญญามารับค่ะ ตอนนี้ถึงตอนละโอ้ยคนตาสวยมาก โอ้ยคนตาสวยมากนะจ๊ะ ตอนนี้อยู่ในตลาดแล้วค่ะ ใกล้ถึงโรงเรียนแล้วนะคะ นี่มาโรงเรียนคือเขาเข้าแถวกันหมดแล้วค่ะ ก็นั่นแหละก็คือ <laughs> มึงคนเยอะมากอีดอก เขินแบบ คนเยอะมาก คนเยอะมากมึง <laughs> อีคนเยอะมาก มากสวยมากสวยมากับเพื่อนสาวสามคนนะคะจึงรถเลยกูถ่ายเยอะมากเลยนะคะ รอก่อนสิคะกูตาโทแล้วหวานไหม อีปอ สวยมากเลยค่ะตอนนี้เราจะเข้าแถวกันนะคะทุกคนค่ะแต่ว่า
ไม่ติดไม่ติดกูรู้สึกกูไม่ติด
ขาดไปหนึ่งคนนะคะนั่นก็คือน้องคูโกะนะคะ แถวไหนอ่ะ ทำไมแม่เป็นสีนี้ไปค่ะ ซับเหงื่อนิดนึงนะคะเพราะว่าหน้าเทาค่ะ ไปมันนี่เร็วๆ ไปทำไมคะนะคนเยอะอายเนี่ย
คนเยอะเลย
เดินไปทำไมทางนั้น ไปค่ะตอนนี้เราจะไปกินห้องกันแล้วนะคะจะไปบนห้องค่ะโอ้ยดำมากเลยค่ะสวยนะ เราไปเจอกันบนห้องนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้อยู่บนห้องแล้วนะคะ อิชนีค่ะ
ช่วยกูเอาหลอดหน่อย
อยู่นี่ อายต้องอายห้ามรอดลงไป ล่นไปนะคะ
ตัวมึงเลยคือแล้ว
ร้อน
ปอลงไปเอาหลอดดีตัวมึงละมุนดีตัวเนี่ย
ละมุนนี
เอาเลยละมุนนีค่ะ โอ้ยพวกกูเนาะ
ตาสวยมาก
มาถ่ายกัน
ชั่วโมงแรกแล้วก็ไม่ต้องเรียนนะคะอยู่ในอานั้นของ เข้ามาไหมเอ่ย เราก็ แล้วก็เราจะเรียน สองคาบแรกเราจะไม่เรียนนะคะ ไปค่ะไปเจอกันในห้องดีกว่านะคะร้อนมากเลยค่ะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะตอนนี้เราอยู่ในห้องเรียนนะคะ ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว ค่ะตอนนี้เราก็ ต่อไปเราก็เรียนของกู กูถ่ายคลิปอยู่ ไปค่ะทุกคนค่ะเวลาตอนนี้ 12:56 น.แล้วนะคะเราก็จะไปรับประทานอาหารกันนะคะ ไม่ให้
วันนี้กู
ไว้ทุกวันนะไว้จนกว่าจะจบ
ไว้เยอะก็คือปลอมนะ
ไม่มันคือความจริง
มึงสวย
มันคือความจริงก็บอกกับทุกคน ไปค่ะหิวข้าวค่ะ นี่ก็จะเป็นโรงอาหารของเราค่ะ ไปค่ะตังอยู่นี่โอเครองเท้าไม่ได้อยู่นี่ค่ะรองเท้าอยู่ข้างล่างนะคะไปค่ะไปค่ะไปค่ะไป
เท้า เพิ่งซื้อมาเมื่อวาน
ไปค่ะ
เนี่ย
สวยมาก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 ถ่ายนี้นะคะ
กูบางอีปอมมาเลย
หลายชั้นมากเลยค่ะ
กับใครวะ อุ้ยตั้งใจเรียนแล้ว
อันหนึ่ง ไปค่ะหิวข้าวค่ะแต่ว่า ก็แอบเขินอยู่นะคะก็แอบเขินอยู่นะคะ
เดี๋ยวกูไปเม้นบอก
เริ่มแล้ว กูบอกว่าอย่าเล่านะ
เล่าอะไรกันหน่อไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลย
เฮ้ยกูเหมือนเด็กใหม่แล้วซื้อรองเท้าใหม่ใหม่
กูก็เป็นเด็กใหม่เหมือนกัน
เออเป็นได้บ้างเหมือนกัน
แล้วก็โปรง
สวยมาก
แต่ว่านี่
ทุกคนค่ะตอนนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนะคะ
ได้25
อยากจะให้ดูแป๊บหนึ่ง
เออนับไปแล้ว จำ
เยอะ เห็นไหม
แล้วกูกินไงหมด
น่ากินเวอร์น่าอีส
โอ้ยปวดท้องอ่ะ
น่าอีสเวอร์นะ
กินอันนี้ก่อน
ตอนนี้เรากินเสร็จแล้วนะคะทุกคนค่ะแต่ว่าเผ็ดมากเผ็ดแบบ <coughs>
ปวดท้องอ่ะกูปวดท้องเมนอ่ะกูปวดท้องเมนมากๆอ่ะ
มึงกูกินอะไรก็ได้ตอนนี้ <laughs> กินอะไรก็ได้
เรากินอะไรดูผลไม้กันไหม อะไรไอ้เบิ้ม สหกรณ์เปิดสหกรณ์เปิด
อาหารก่อนเนาะ
ไอ้เก่งบอกให้เรียกมันว่าไอ้เบิ้มอ่ะ มึงไม่ได้เก่งดิ
เผ็ด เผ็ดเผ็ดหวานค่ะรสชาติเผ็ดหวานนะคะ
สองกูพัฒนา
ไปหาก่อนกันก่อนนะคะนั่งกินอยู่นี่ก่อนได้ไหมอะแป๊บนึง
อีกลุ่มนั่นแหละอีห้องน้ำอ่ะ
ตอนนี้ได้กินไอติมแล้วค่ะไอติมแล้วค่ะ โอ้โหหน้าแบบ
ใส่เบอร์40ไปไหมอะ
มันมาตะโกนบอกอะไรน่ะ
ไม่รู้ มีใครใช่รองเท้าไปหลุดเปล่า วันแรกก็อลเวงแล้วอ่ะ
<laughs> ตังหายแล้วนะไม่
ถ่ายวุ่นวายเนาะ รองเท้าหายอ่ะอันนี้ก็สลับรองเท้าก็หาย แต่อีเหี้ยนี่เป็นไรแกยากจริงนะ อะไรนะ กูต้องหวัดดีมึงด้วยเองเนี่ยแม่เราอ่ะ
เดี๋ยวคนว่าดีกู ไปค่ะไปเจอกันบนห้องนะคะตอนนี้นอนมากเลยค่ะ
ใช่ไหม จริงกันอ่ะ
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาเลิกเรียนแล้วค่ะ เลิกเรียนแล้วค่ะกลับบ้านค่ะ ยกเก้าอี้ค่ะ
ยกเก้าอี้เบาๆอันนี้
เป็นอะไรเอ่ย
เป็นบ้า
กลับบ้านค่ะ สวยมากเมืองรอคนน้อยๆก่อนนะค่อยลงไป กูจะมาเดินอย่างนี้ไม่ได้ กลับบ้าน ไปค่ะเราไปลงไปเจอกัน ต่อไปเราก็จะไปที่อะไรนะไปซ้อมรับสูตรไม่ใช่มอบสูตรนะคะมอบสูตรให้รุ่นน้องค่ะ เต็มห้องเลยค่ะ อยากเดินอยากเดินอยากเดิน อะไรอะ ต่อไปไปเจอกันข้างล่างดีกว่านะคะทุกคนบ๊ายบายบ้านกันแล้วนะคะ เราเหลือกัน3คนค่ะเพราะว่า หายไปไหนกันไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวกูเอาไปลงเลยคอยดู อาจจะ กลับบ้านแล้วนะคะโอ้โหเดี๋ยว หน้าสดมากเลยค่ะไม่อยากให้ดูตอนนี้กลับไปดูตอนเช้านะคะว่าหน้าสวยขนาดไหน สวยมากว่าหน้าสดเลยผู้ชายยังไม่เห็นคลิปนี้นะคะปิดแล้วค่ะบ๊ายบายเจอกันที่บ้านนะคะ
ทุกคนค่ะตอนนี้เราก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ แบบ กลับมาเปลี่ยนชุดแล้วเรียบร้อย กลับบ้านมาก็คือต้องมานั่งตัดคลิปอีกค่ะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะใครที่อยากทำให้ทำคลิปอะไรต่างๆก็คอมเมนต์เข้ามาตรงนี้เลยค่ะคอมเมนต์เข้ามาเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปแล้วนะบ๊ายบาย